เจ๊มอย108 สุดทนออกโรงปกป้องแอฟ-นนกุล ประกาศให้รู้กันแบบชัดๆไปเลยพระเอกดังนนกุลชานนท์สันตินธรกุลรับกำลังจีบนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญแต่ยังไม่ใช้สถานะคำว่าแฟนทำเอาคนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับแห่ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากแต่ในขณะเดียวกันก็มีบางคนไม่เห็นด้วย ล่าสุดเพจดัง Facebook อย่างเจ๊มอย108 ได้ออกมาโพสต์ฟาดแทนแอฟ-นนกุลบางทีก็หัดยินดีกับคนอื่นบ้างมันง่ายจะตายไปนะนี่แหละคือสิ่งที่แม่แอฟ-นนกุลคิดมาตลอดว่าถ้าเปิดตัวคบกันมันต้องมีดราม่าใดๆแน่และมันก็จริงอายุห่างกันเกินไปผิดหวังกับแอฟมากเลิกติดตามละ ปล่อยให้ผู้ใหญ่กับเด็กไปคบกันแต่แม่แอฟเลือกที่จะคิดบวกเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแคร์คนทั้งโลกคนอื่นจะมองยังไงไม่สำคัญนั่นคือปัญหาของเขาเราทำหน้าที่ของเราแล้วเรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุดบางคนบอกว่าพี่ทีมดูเหมาะสมกว่านั่นนี่บลาบลาบลามึงคะเหมาะสมกันไหมไม่ใช่คำถามที่ต้องตอบ เราเลือกคนที่ชอบไม่ใช่คนที่ใครว่าใช่เราควรเคารพการตัดสินใจของแม่แอฟชีวิตที่มีพร้อมทุกอย่างแล้ววันนี้ก็แค่อยากมีรักที่สบายใจแค่นั้นเองอนาคตจะเป็นยังไงช่างมันแต่วันนี้ความสุขอยู่กงหน้าก็คว้าไว้สิปีหน้ารักของเขาทั้งคู่จะสดใสมากนะแบบนี้แหละครับแฟนผมแบบเต็มปากเต็มคำด้วยรัก #อีพิมเมียทิมพิธาชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น